ครับสวัสดีครับผมมาพบกับเราคือเก่าเด้อพี่น้อง กับช่องพลายแบงค์วันนี้ อากาศยามเย็นนะพี่น้อง วันนี้ผมตัดไม้ให้มานะครับตัดไม้มาแล้ว ดูว่า แบงค์เราจะกินได้ไหม ดูนะครับ อาหารพื้นบ้านพี่น้องอาหารพื้นบ้าน กินแบบพอเพียงได้อพี่น้อง <laughs> ลองดูครับลองดูว่าจะกินไหม ดูหักไหม หยัดเลยครับป๊อปป๊อป อร่อย เปลี่ยนอาหารครับเปลี่ยนอาหารรสชาตินะครับจะเป็น ไม้บ้างหญ้าบ้างอ้อยบ้างนะครับเปลี่ยน เผื่อเบื่ออาหารแบบหญ้านะครับ เราก็ไปหาไม้มาให้กินนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ ขาที่5โผล่อีกแล้ว <laughs> โอ้ยแบ่งไอ้แบ่ง น้ำมันเริ่มจะแห้งแล้วนะครับ เพราะว่ากินไม้ บ่อยนะครับ ตัดไม้มาให้กินนะครับ เพื่อจะให้เขาออกให้หมดนะครับน้ำมัน กินไม้ได้เยอะยิ่งดีนะครับผมช่วงตกมันเนี่ย กินใหญ่เลย เต็มกินแต่เล็กๆนะครับ <laughs> นู่นครับไม่ต้องห่วงครับ เต็มรถพ่วงเลยนะครับผมมาพ่วงหนึ่ง ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับผมพ่วงหนึ่ง <laughs> หัก อึ๊บ อร่อย ผมเรียกต้น กันหุงนะครับมันจะเหมือนกับต้นมะขามนั่นแหละครับผม แต่จะมีความมันมากนะครับ ดูครับ ฟันแข็งแรงมาก อาปากดูแบงค์สูงบน สูงบนสูง สูงสูงยกมือขึ้นสูงอาปากบนสูง สูงอาปาก กำลังเคี้ยวอยู่ กินอย่างสบายใจเลยครับ ดูกระพือหูอย่างนี้ครับอารมณ์ดีครับผม ถึงจะตกมันก็อารมณ์ดีครับดูครับเอ้ยเนาะ อัดเต็มที่นะครับผม เพื่อไม่ให้มีก๊อกสามนะครับอัดเต็มที่นะครับช่วงนี้ ถ้ามีก๊อกสามแล้วบ่ต้องไปใส่ดอกนอแบ่ง <laughs> นอนมันอยู่แต่บ้านนี่แหละเราไม่ต้องไปไหนหรอก <laughs> โอ้ย น้ำก็จะท่วมข้าวหมดแล้ว โอ้ยตายบ่ได้กินดอกว้ายปีนี้พี่น้องเอ้ย อร่อย กินก้านเล็กๆนะครับเดี๋ยวก็เคี้ยวก้านใหญ่ ฟันแข็งแรงมากนะครับก้ามฟันเขานะครับ ดูครับ เคี้ยวปกปกปกปวบเลยนะครับ เอาอีกแล้ว ดึงปึ๊บ หักเห็นไหมครับ แข็งแรงมากเลยฟันน้องแบงค์เนี่ย ดู ปึ๊บ อร่อย อร่อยไหมแบงค์ แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก <laughs> พูดไม่จ๋าเลยนะครับกินอย่างเดียวเลย โอ้ มอบมอบ ฝั่งนี้เริ่มแห้งแล้วนะครับ เป็นคราบนะครับผมดำๆเนี่ย แบงค์ไม่มีการลงตัวเลยนะครับแบงค์เรา <laughs> ยอมเลย กินอย่างสบายใจเลยครับ วันนี้คงฝนไม่ตกนะครับวันนี้ดูแล้ว เอ้า แซ่บ เดี๋ยวเอาให้อีกเดี๋ยวเอาให้อีก กินหลายๆ นานๆจะได้กินไม้ทีครับนานๆ อาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์แล้วก็ตัดให้กินอีก ดูหน้าตา มาบวมปิง โอ้ย เอาอีกเหรอ เดี๋ยวให้ พึบพึบ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ